จังหวัดกาญจนบุรีร่วมพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 จากส่วนกลางผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์พร้อมกันทั่วประเทศ วันที่ 10 เมษายน 2568 ที่ห้องประชุมแควน้อยชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนน จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธี จากห้องประชุม 1 ปภ. อาคาร 3 ชั้น 5 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรี ได้มีการเตรียมพร้อมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2568 ในชื่อการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ โดยเป็นช่วงรณรงค์และประชาสัมพันธ์ระหว่างวันที่ 1 มีนาคม 2568 ถึง 3 เมษายน 2568 ช่วงดำเนินการแบ่งเป็น 3 ช่วงดังนี้ ช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น 7 วัน ระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 เมษายน 2568 ช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วัน ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 และช่วงหลังควบคุมเข้มข้น 7 วัน ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 เมษายน 2568 ซึ่งจากสถิติอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดกาญจนบุรี ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 จังหวัดกาญจนบุรีเกิดอุบัติเหตุ 54 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ 44 ราย และผู้เสียชีวิต 8 ราย ทั้งนี้เพื่อให้การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ในช่วงระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2568 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียจากการบาดเจ็บ เสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากอุบัติเหตุ ลดลงไม่น้อยกว่า 5% และมีเป้าหมายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 การเกิดอุบัติเหตุต้องไม่เกิน 54 ครั้ง ผู้บาดเจ็บต้องไม่เกิน 44 คน และผู้เสียชีวิตไม่เกิน 8 ราย